ปินที่มาร่วมงานมื้อนี้นะครับ ขออนุโมทนาสาธุบุญในครั้งนี้นะครับเนาะขอให้ทั้ง ผู้เพิ่นที่เขาร่มกาสาวพัดถือว่าเป็นเป็นพระแล้วก็ขอให้มี จิตกุศลมีใจสงบนะครับเนาะเป็น ไว้ง่ายก็ทรงบุญทรงกุศลให้ทั้ง ผู้เป็นบิดามารดานะครับมื้อนี้จ่าสองหล่อสองเพิ่นมีความประทับใจ เพิ่นมีความสุขหลายแล้วก็คุณแม่แหม่มก็เพิ่นก็มีความสุขทั้งปู่ย่าตายายก็ถือว่าพี่น้องเฮาก็ได้มาร่วมบุญร่วมกุศลร่วมกันครับก็ถือว่าได้บุญได้กุศลร่วมกันครับพี่น้อง เพราะว่าก่อนสิ
จันจัน
สิ้นปีนี้นะครับเนาะก็ถือว่า
อ่า
สุดยอดแล้วครับพี่น้อง
อีสานบรรเทา
มื้อนี้มากันหลายมื้อนี้ลูกศิษย์ลูกหา น้องๆนุ่งๆอยู่ข้างหลังนี่เป็นคือ แม่นอ่าครับพี่น้องครับ อ่าจังสี่เนาะผู้ที่ทุกทุกท่านที่ยืนอยู่ข้างบนมือนี้ อยู่ร่วมกันนะ ห้องเพลงซอยกันเพื่อเป็นเป็นฮะ เออย่ายสอนย่ายสีเจ้าเป็นย่ายสีที่สอนโอ้ย่ายสอน
เป็นหยังคือต้องอยู่น้ำกันเหมือนคือบ่ร้องผู้เดียว ตัวไข่บ่เกี่ยวเด้นี่ จำเนื้อบ่ได้ แม่อยู่ขาหัวมันจะบ่มีแต่เขียงในบ่ไม่เนื้อ
ครับทุกท่านครับ แขกทุกท่านที่นั่งอยู่ตรงนี้นะครับนี่คือปรมาจารย์ผู้สร้างจ่าส่งล้อกันซอนผู้สร้างงานทุกคนนะครับศิลปินทุกคนหลานๆทุกคนที่นั่งอยู่หลังเวทีที่จะให้ความสุขทุกท่านนะครับอาจารย์สอนคามเราจะร่วมร้องเพลงด้วยกันนะครับเดี๋ยวจ่าส่งล้อกันซอนขอมอบ
ครับ ครับ
น้ำใจจากเจ้าภาพนะครับขอมอบ
โอ้
ผ้าขาวม้านะครับ ให้กับแขกผู้เกียรติทุกท่านนะครับ นะ อาจารย์สวัสดีครับครับ
ครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับพี่น้องครับขอบคุณหลายๆครับ
ครับขอบคุณครับ
อ่าท่าน
เสียออฟนะครับจากฮันดีเรคคอร์ดนะครับ
ฮักดีและขอนะครับ อ่าเสี่ยออฟโดย อ่าไว้ง่ายคือเป็นผู้ปลุกปั้น
อ่า
อ่านิวมุกดานะครับเนาะเสี่ยออฟ
ครับบุบันนิวมุกดา ยายสอนนะครับยายสอนนะครับ
อ่า ยายสอน ยายสอนเพื่อนยาย
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเฝ้าจะเฝ้า
ศรี
คนอื่นผูกคือเป็นตะเบิ้งอยู่แบบกูผูกมันคือศาลพระภูมิทหารอ่ะ หาทางใส่ก็ผูกจังสี่ฮะน่ะ ว่าอันนี้ผ่ากูมาแต่เงี้ยเนี่ยผ่าเช็ดหมากูได้แต่สู
อ่า นี่ก็เบาเบาสามารถนะครับเบาสามารถภูเวียงนะครับ
นั่น เดี๋ยวพ่อใหญ่ขอยบอกเสียก้อนเลี้ยงผ่าเนี่ยเนี่ยคนน่ะประโยชน์บางหลายเนี่ย
เบาสามารถภูเวียง
ไปย้ำมาเลี้ยงเลี้ยงหัวเลี้ยงควายปูนอนอยู่ห้องไม้เนี่ยเหมือนความคืนผูกข้อแม่งตายโลดเหงา
เอาล่ะ
อ่า
สร้างตัวพระนายทองนำมานะครับดีเจดังจาก
อ่าครับคุณพี่พัฒนาชัย
ภาคอีสานนะครับ
ครับคุณพี่
ในห้างของ อีสานบ้านเฮานะครับพระนายทองนำมานะครับ
ครับ คุณพี่เสียงแก้วครับ
คุณพี่เสงแก้ววิไลพันธ์นะครับ
ครับคุณพี่เสียงแก้ว
กรุงเทพมหานครพี่น้องรู้จักดียายเพียนปากพระแดงเสียงแก้ววิไลพันธ์สาวเพียนแล้วก็ฮักสาวเต่าบุญชูบัวผาง
ครับ แล้วก็สาวบ้านเชียง
พี่สาวบัญเชียงนะครับนะครับนี่ผู้จัดการของต่ายไทยมนแคนอย่างคุณแล้วก็
สอนสินชัย
สอนสินชัยนะครับ
ครับครับผม
นี่
ครับ
ตัวแต่เลยนะครับแล้วก็ สาวคำพองร้อยเอ็ดนะครับ
ครับ
เป็นผู้สร้าง ผู้ร่วมสร้าง มนแคนอย่างคุณ
ครับ
สอนสินชัยแล้วก็ต่ายไทย ทุกคนนะครับแล้วก็ ประมาณศักดิ์ใสภูเวียงนะครับ มนแคนกันคุณสอนสินชัยต่ายไทย นะครับศักดิ์ภูเวียงนะครับอาจารย์
หล่อนาปัง
หล่อนาปังขอเป็นตัวแทนครับพี่น้องนะครับ เขียนเพียงขอเป็นตัวแทนแล้วก็สรุปนะครับขอเสียงประมือดังๆ